สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้มาดูกันดีกว่าการเปรียบเทียบซึ่งผมรู้สึกว่ามีความคล้ายคลึงกันระหว่าง Magic Farm ที่เราจะมารีวิวนะกับ Crazy Rock นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าสองเกมนี้มีความคล้ายคลึงกันก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูนะครับสำหรับ Magic Car นะครับมาดู Crazy Rock กันก่อนนะครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะจะมีความแตกต่างกันมากๆนะ สำหรับการถอนระหว่างสายฟรีและสายเชิญเพื่อนนะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะเรามาดูกันดีกว่านะซึ่งมีความคล้ายคลึงกันระหว่างตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะความคล้ายคลึงกันอ่ะเดี๋ยวมาดูที่รางวัลใหญ่ของเรานะกดคลิกเข้าไปนะสังเกตตรงนี้ดูให้ดีนะอ่ะสังเกตด้าน ขวามือบนสุดนะขวามือบนสุดของเรานะก็จะมีการแลกแตรใช่ไหมเดี๋ยวมาดูสำหรับ Magic Farm ของเรากันหน่อย Magic ตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูรางวัลใหญ่นะนี่ตรงนี้ทุกคนมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะทุกคนสำหรับอัตราการแลกนะอันนี้เห็นไหมห้าชิ้นนะครับต่อหกสิบห้าบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูสำหรับ Crazy Rock กันบ้างนะครับอ่ะมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะสำ สำหรับสองจุดนี้นะครับอ่าสำหรับสองจุดนี้มีความคล้ายคลึงกันนะครับต่อมานะครับสำหรับใครที่จะทำการถอนธนบัตรสีเขียวนะครับเหมือนกันไหมเดี๋ยวมาดูกัน อ่า ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกันทุกคนสองตัวเกมนี้นะครับรู้สึกว่าคล้ายๆกันเพราะ Crazy Rock นะก็จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันส่วน Magic Car นะครับก็จะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับสองตัวนี้รู้สึกว่า น่าจะเหมือนกันและ ถ้าใครเป็นสายฟรีผมบอกเลยถ้าเหมือนกันนะ การถอนโคตรยากและโอกาสที่จะสามารถถอนได้สำหรับธนบัตรสีเขียวโคตรน้อยทุกคนโคตรน้อยนะครับใครที่จะไปเสี่ยงๆดูก็ลองไปเล่นดูได้นะแต่ผมขอไม่เสี่ยงแล้วกันนะครับถ้าใครไปสายฟรีนะเนื่องจากการถอน สำหรับธนบัตรสีเขียวสำหรับ Magic Car เงื่อนไขค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากๆนะครับถ้าเป็นเหมือนกันนะทุกคนถ้าเกิดว่ารูปแบบการถอนเหมือนกันมีระดับแบบนี้นะทุกคนใช้แตรเหมือนกันแบบนี้นะครับบอกเลยยากจริงนะต่อมานะครับก็จะเป็นการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet สำหรับการถอนเกมนี้ก็จะอยู่ขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดิ เอ่อขั้นต่ำน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับเกมนี้นะอยู่ที่สิบบาทนะสำหรับการถอนแต่ Magic Farm นะครับดีหน่อยนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet นะสำหรับ Magic Farm นะจะอยู่ที่หนึ่งบาทอ่ะมีความแตกต่างกันจากตรงนี้นะ Magic Farm นะครับ Magic Car นะจะอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับอ่าต่อมานะครับก็จะ เป็นในส่วนของ Crazy Rock จะอยู่ที่สิบบาทนะครับแตกต่างกันนะครับโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแต่ดีหน่อยนะครับการเล่นนะครับเราสามารถเล่นตาม ตรงนี้ได้ที่เป็นงานของเราได้นั่นเองเดี๋ยวต้องมารอดูอีกทีนะครับส่วนการเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับการงานอ่ะรู้สึกว่าไม่แตกต่างกันนะทุกคนใช่ไหมอ่านี่นี่นี่มาแล้วทุกคน จะมีตรงนี้โผล่ขึ้นมาที่เหมือนกันเลยกับ Crazy Rock ทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นกล่องจดหมายหรือเปล่านะที่เป็นม้วนจดหมายนะส่วน Crazy Rock นะครับจะเป็นแตรนั่นเองอ่ะจะเป็นแตรตรงนี้ให้นะถ้าครบหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับเหมือนกันเลยนะ รู้สึกว่าเหมือนกันนะครับไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะ ต่อมานะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่เหมือนกันอีกนะก็จะเป็นตรงนี้ ที่เป็นการรับเหรียญสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะก็คือเราจะต้องทำการ สะสมชิ้นส่วนนะครับสำหรับรถต่างๆนั่นเองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเข้าไม่ได้วะ ลองอีกครั้งได้ไหม หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับชิ้นส่วนนะครับรู้สึกว่าไม่แตกต่างกันนะ อ่าตัวนี้นะครับชิ้นส่วนสำหรับรถนะครับก็ใช้คล้ายๆกันนะครับกับ Crazy Rock นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันบ้างนะเออไม่แตกต่างกันเว้ยทุกคน รู้สึกว่าไม่แตกต่างกันนะครับเกมนี้ ใครที่จะทำการเล่นเกม Magic Car นะครับก็ ลองเอาเกม Crazy Rock ไปเปรียบเทียบเล่นดูนะทุกคนผมมองว่า ตัวเกมมีความคล้ายคลึงกันแต่จะแตกต่างกันก็คือจะ เป็นเหรียญทองนั่นเองนะครับที่มีความแตกต่างกันนะเพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าคุ้มไหมที่เราจะทำการเล่นถอนธนบัตรสีเขียวนั่นเองซึ่งธนบัตรสีเขียวของ Magic Car นะครับก็จะต้องทำการเล่นถึงระดับที่ห้าแบบนี้ก็จะได้รับอยู่ที่ห้าสิบบาทผ่านระดับที่สิบห้านะได้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะก็ต้องมารอดูนะว่ามันจะมีความคล้ายคลึงอะไรกันไหมนะครับใครที่จะทำการเล่นนั่นเองนะ เดี๋ยวมาอัปเดตทยอยอัปเดตให้แล้วกันนะครับใครที่จะทำการเล่นนะก็ ลองไปเล่นดูได้ลองไปเล่นดูได้นะครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่าที่เราจะทำการเล่นส่วนใครที่เป็นสายฟรีผมมองว่า หนึ่งบาทนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองเล่นนะหนึ่งบาทจะใช้ระยะเวลานานไหมถ้าเกิดว่าเราไม่เชิญเพื่อนจะมีเงื่อนไขอีกหรือเปล่าถ้าเกิดว่า เราทำการเล่นนั่นเองนะครับ ก็ลองไปเล่นดูได้นะ ใครที่อยากเล่นนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตใครที่เป็นสายฟรีการถอน หนึ่ง บาทจะสามารถถอนได้ไหมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนั่นเอง เจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ